ยึดรูปก็ทุกข์เพราะรูปยึดนามก็ทุกข์เพราะนาม ยึดบุญกุศลทุกข์ไหม ทุกข์นะ บุญกุศลไม่ได้เอาไว้ยึดบุญนะไม่ได้เอาไว้ยึดนะ เอาไว้เป็นเสบียงไว้เป็นกำลัง สำหรับการเดินทางไกลในสังสารวัฏถ้าเราไม่มีบุญ หนุนหลังนะ ชีวิตก็ลำเค็ญแร้นแค้น ยากเย็นเข็ญใจ อะไรก็มีอุปสรรคไปหมด แต่เรามีบุญหนุน ก็เหมือนเรามีเสบียงดี การเดินทางในสังสารวัฏก็สะดวก แต่ถ้าเราเอาแต่สะสมเสบียงแล้วเราไม่เดินทาง เราอย่างมากก็เป็นพ่อค้าขายอาหาร มีคลังสินค้า แต่ไม่ได้ประโยชน์อะไรเท่าไหร่หรอก ก็นั่งเฝ้า สมบัตินั่งเฝ้าบุญของตัวเองอยู่งั้นนะ เดินทางไม่ได้ บุญเป็นเสบียงเพื่อการเดินทางออกจากสังสารวัฏนะตั้งใจไว้อย่างนี้เลยนะ เสบียงนั้นเราพกไปพอประมาณ ไม่ใช่คนเดียวแบกข้าวไปเกวียนหนึ่ง แล้วจะเดินทางขึ้นภูเขาอย่างเงี้ยไปไม่รอดหรอก